ถ้าคุณอายุเกิน 60 ปีเนี่ยคุณอาจจะไม่เคยคิดเลยว่า นิสัยง่ายๆในชีวิตประจำวันที่ทำมานานหลายปี สามารถกระตุ้นให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ ภายในไม่กี่ชั่วโมง และที่แย่กว่านั้นเนี่ย คือมันเกิดขึ้นโดยไม่มีอาการเจ็บหน้าอก หรือสัญญาณเตือนใด ๆ ไม่มีคำเตือนไม่มีเวลาให้ขอความช่วยเหลือ คุณเพียงแค่ก้าวเข้าไปในสถานที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดในบ้านของคุณ และก้าวออกมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลผมคือดร.ปารเมศ และจากประสบการณ์กว่า 20 ปี ในการดูแลผู้ป่วยที่ประสบภาวะหลอดเลือดสมอง สิ่งที่ทำให้ผมกังวลที่สุด ไม่ใช่กรณีที่เห็นได้ชัดเจนอย่างผู้ที่สูบบุหรี่มานานหลายสิบปี หรือผู้ที่เป็นโรคหัวใจรุนแรง สิ่งที่น่าเป็นห่วงจริง ๆ คือผู้สูงอายุที่ดูเหมือนจะมีสุขภาพดีเยี่ยม ผู้ที่ทำตามคำแนะนำทุกอย่าง แต่สุดท้ายกลับต้องมาห้องฉุกเฉิน โดยปัญหาการพูดและอัมพาตที่แขนขา ทั้งหมดเป็นเพราะสิ่งเล็กน้อย อย่างเช่น การอาบน้ำประจำวัน สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณ จะทำให้คุณประหลาดใจ มีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ทั้งแพทย์ ญาติ นิตยสาร หรือแม้แต่รายงานการออกจากโรงพยาบาล ก็ไม่เคยกล่าวถึงเรื่องนี้ มีนิสัยการอาบน้ำ5 อย่างที่กำลังกระตุ้นให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองอย่างเงียบๆ และเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้ยาก มันเกิดขึ้นทุกวันในบ้านหลายพันหลังกับผู้คนเช่นคุณนอ ก่อนที่เราจะไปต่อ ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคำแนะนำด้านสุขภาพ ที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์และแสดงความคิดเห็น ถ้าไม่ชอบทิ้งเลข0ไว้เพื่อช่วยให้เราปรับปรุง ตอนนี้ ขอผมเล่า เรื่องราวที่เปลี่ยนทุกสิ่งสำหรับผม มาการ์เร็ตอายุ 73 ปี เธอเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยพลังใช้ชีวิตคนเดียวในบ้านหลังเดิมมานาน 40 ปี ทุกวันเวลา 21 นาเธอจะอาบน้ำอุ่น มันเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดและผ่อนคลายก่อนนอน คืนวันอังคารคืนหนึ่ง ทุกอย่างดูเป็นปกติ น้ำอุ่นไหลผ่านร่างกายเธอ มอบความรู้สึกสบายเหมือนเคย แต่ 20 นาทีต่อมา ในขณะที่เธอกำลังเช็ดตัว สิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้น เธอรู้สึกวิงเวียน และคลื่นไส้ เมื่อลูกสาวของเธอพบเธอในเช้าวันรุ่งขึ้น มาร์กาเร็ตแทบจะไม่สามารถพูดเป็นคำได้ ไม่สามารถขยับแขนขวา และไม่เข้าใจว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนไปได้อย่างไร ภาวะหลอดเลือดสมองได้พรากความเป็นอิสระของเธอไปภายในไม่กี่ชั่วโมง และตัวกระตุ้น คือการอาบน้ำที่ดูเหมือนไร้เดียงสาและช่วยผ่อนคลาย แต่แท้จริงแล้ว มันคือกับดักเงียบๆ สิ่งที่มาการเร็ตไม่รู้และเกือบไม่มีใครรู้ คือหลังจากอายุ 60 ปี ร่างกายของเราไม่สามารถทนต่อนิสัยการอาบน้ำแบบเดิมๆที่เราเคยทำมานานหลายปีได้อีกต่อไป คืนนี้ ผมจะอธิบายว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุดคุณจะปกป้องตัวเองได้อย่างไร มาเริ่มกันที่นิสัยที่อันตรายที่สุด การอาบน้ำที่ร้อนจัดก่อนนอน คุณรู้จักการอาบน้ำที่ทำให้ทุกอย่างผ่อนคลายไหม กล้ามเนื้อข้อต่อความเหนื่อยล้ามันเย้ายวนใจใช่ไหม แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ เมื่อน้ำมีอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศา หลอดเลือดจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว เหมือนลูกโป่งที่ถูกเป่าลม การขยายตัวของหลอดเลือดนี้เนี่ยทำให้ความดันโลหิตลดลงอย่างรวดเร็ว บางครั้งลดลง 20 ถึง 30 จุดในไม่กี่นาที สำหรับคนหนุ่มสาวที่มีหลอดเลือดที่ยืดหยุ่น มันอาจจะไม่มีอาการอะไร แต่สำหรับผู้สูงอายุเกิน 60 ปี ที่มีหลอดเลือดที่ยืดหยุ่นน้อยลง การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นอันตรายอย่างยิ่ง หลอดเลือดจะแข็งตัว หัวใจจะทำงานหนักขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือด และการลดลงอย่างกระทันหันของความดัน ไม่ใช่แค่ความรู้สึกไม่สบายชั่วขณะ มันสามารถทำให้สมองขาดออกซิเจนที่จำเป็นได้ มันไม่ได้เป็นแค่อาการเวียนศีรษะชั่วคราว เมื่อความดันในหลอดเลือดที่เสื่อมสภาพลดลง การไหลเวียนของเลือดก็จะลดลงอย่างมาก และเลือดที่ไหลเวียนช้าๆ จะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อของลิ่มเลือด ซึ่งเป็นเพชฌฆาตเงียบที่แท้จริง ลิ่มเลือดเหล่านี้สามารถไปอุดตันในหลอดเลือดสมอง และทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและร้ายแรง ผมจะไม่มีวันลืมโรเบิร์ตผู้ป่วยคนหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจอย่างมาก เขาอายุ 78 ปี เป็นอาจารย์เกษียณ และตลอด 15 ปีที่ผ่านมา เขาจะจบท้ายวันด้วยการอาบน้ำอุ่น 20 นาที จนไอน้ำเต็มกระจกทุกบานในบ้าน เขาเรียกมันว่าช่วงเวลาบำบัดของเขา แต่คืนหนึ่งเพียงไม่กี่นาทีหลังจากออกจากห้องอาบน้ำโรเบิร์ตก็ล้มลงในห้องนอน ภรรยาของเขาพบเขาพูดไม่ได้ มุมปากตกไปด้านหนึ่ง ที่โรงพยาบาล การทดสอบยืนยันข้อสงสัยของผม ลิ่มเลือดขนาดใหญ่ได้ก่อตัวขึ้น ระหว่างที่ความดันลดลง ซึ่งเกิดจากการอาบน้ำร้อน มันเดินทางไปยังสมอง และอุดตันหลอดเลือดที่สำคัญ การอาบน้ำที่เขาคิดว่าเป็นการดูแลตัวเองแท้จริงแล้วได้ปูทางไปสู่โศกนาฏกรรม สิ่งที่คุณต้องเข้าใจนั้นง่ายมาก ร่างกายของคุณในวัย 70 ปี ไม่เหมือนกับตอนที่คุณอายุ 40 ปีอีกแล้ว หลอดเลือดที่เคยปรับตัวได้ดี ตอนนี้มีปัญหาในการรักษาความดันให้คงที่ การอาบน้ำที่ร้อนเกินไปแต่ละครั้งก็เหมือนกับการเล่นรูเล็ตรัสเซียกับระบบไหลเวียนโลหิตของคุณ และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ถ้าคุณคิดว่าความร้อนของน้ำเป็นอันตรายเดียวในห้องน้ำโปรดรอฟังความผิดพลาดต่อไป ซึ่งอาจจะร้ายแรงยิ่งกว่า ถ้าคุณมาถึงตรงนี้ และคิดว่าข้อมูลนี้สำคัญ โปรดแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณกำลังติดตาม นิสัยอันตรายข้อที่ 2 อาบน้ำทันทีหลังรับประทานอาหาร หรือหลังทานยา เป็นภาพที่พบเห็นได้ทั่วไปในบ้านหลายพันหลัง คุณทานอาหารเย็นเสร็จ ทานยา ความดันโลหิต แล้วก็ไปอาบน้ำ ดูเหมือนสมเหตุสมผลใช่ไหม แต่กิจวัตรนี้ อาจเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุด หลังมื้ออาหารมื้อใหญ่ร่างกายจะส่งเลือดจำนวนมากจากสมองไปยังระบบย่อยอาหารโดยอัตโนมัติเป็นเรื่องปกติ แต่หมายความว่าสมองจะได้รับเลือดน้อยลงเป็นเวลาชั่วขณะ ถ้าคุณไปอาบน้ำร้อนด้วยเลือดก็จะยิ่งถูกส่งไปยังผิวหนังมากขึ้น ผลลัพธ์ สมองของคุณซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการ เริ่มทำงานด้วยพลังงานที่ต่ำอย่างอันตราย เช่นเดียวกับยาบางชนิด ยาลดความดันโลหิต ยาโรคหัวใจบางชนิด และแม้แต่ยาแก้ปวด สามารถเปลี่ยนแปลงการไหลเวียนโลหิตทำให้คุณเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตต่ำที่เกิดจากการอาบน้ำ เมื่อปัจจัยเหล่านี้รวมกันเนี่ย ความเสี่ยงจะทวีคูณ ผมจำเอลีนอร์ได้ ผู้หญิงวัย 76 ปีที่เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยความเจ็บปวด ทุกคืนหลังอาหารเย็นและทานยา เธอจะอาบน้ำอุ่นเพื่อนอนหลับ มันเป็นกิจวัตรของเธอมานานหลายปี จนกระทั่งคืนหนึ่ง10 นาทีหลังอาบน้ำโลกก็เริ่มหมุนรอบตัวเธอ เมื่อเจ้าหน้าที่พยาบาลมาถึง เอลีนอร์หมดสติอยู่บนพื้นห้องน้ำ การโจมตีนั้นรวดเร็วและรุนแรง ความดันของเธอต่ำมาก จนเกิดลิ่มเลือด ในหลอดเลือดที่อ่อนแอ ซึ่งไปปิดกั้นพื้นที่สมองที่รับผิดชอบในการพูด เอลีนอร์รอดชีวิต แต่ไม่สามารถพูดได้อย่างชัดเจนอีกเลย นั่นเป็นเหตุผลที่การเลือกเวลาที่เหมาะสมในการอาบน้ำสำคัญกว่าที่เราคิด เมื่อสมองมีอายุมากขึ้น มันจะทนต่อการเปลี่ยนแปลงของการไหลเวียนโลหิตอย่างกระทันหันได้น้อยลง เมื่อการไหลเวียนของเลือดลดลงลิ่มเลือดก็จะเริ่มก่อตัว และถ้ามันหลุดออกก็สามารถทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองได้ ที่แย่กว่านั้นคือ เนื้อเยื่อสมองที่ตายไปแล้ว ไม่สามารถฟื้นฟูได้ กฎง่ายๆคือรออย่างน้อย1ชั่วโมง หลังรับประทานอาหาร หรือหลังทานยาก่อนอาบน้ำ ให้เวลาแก่ร่างกายของคุณในการปรับตัว สมองของคุณขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ และถ้าคุณคิดว่าอันตราย จำกัดอยู่แค่น้ำที่ร้อนเกินไป หรือเวลาที่ไม่เหมาะสม นิสัยต่อไปนี้ อาจเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุด เพราะมันเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่อยู่ในห้องน้ำทุกห้อง และผู้สูงอายุส่วนใหญ่ ไม่เคยคิดว่ามันอันตรายเลย นิสัยอันตรายข้อที่ 3 อาบน้ำนานในห้องน้ำที่มีความชื้นสูงและไม่มีการระบายอากาศ ลองนึกภาพคุณปิดประตู เปิดน้ำร้อนและปล่อยให้ไอน้ำปกคลุมคุณ เปลี่ยนห้องน้ำให้เป็นห้องซาวน่าส่วนตัว ความรู้สึกนี้ช่างน่ารื่นรม เกือบจะเป็นความหรูหรา ความร้อนจะซึมซาบเข้าสู่กล้ามเนื้อที่อ่อนล้า และคุณรู้สึกสดชื่น เป็นเวลาไม่กี่นาที แต่ความสบายนี้อาจเป็นกับดักเงียบๆ เมื่อน้ำร้อนสร้างไอน้ำในพื้นที่ปิด มันไม่ได้เพียงแค่ทำให้กระจกเป็นฝ้า แต่มันยังลดปริมาณออกซิเจนในอากาศด้วย ในเวลาเดียวกัน ความร้อนจะขยายหลอดเลือดและลดความดัน ถ้าคุณรวมอากาศที่มีออกซิเจนน้อย กับระบบไหลเวียนโลหิตที่เสื่อมสภาพและไม่เสถียร คุณก็จะได้สูตรที่สมบูรณ์แบบสำหรับภาวะฉุกเฉินทางสมอง เลือดจะข้นขึ้นเมื่อระดับออกซิเจนลดลงและไหลช้าลง ผ่านหลอดเลือดที่แคบอยู่แล้ว การไหลเวียนช้าๆนี้สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการก่อตัวของลิ่มเลือดที่สามารถอุดตันหลอดเลือดสมองที่สำคัญภายในไม่กี่นาที ผมรู้จักโทมัส ช่างเครื่องยนต์วัย 71 ปี ที่ชอบอาบน้ำนานและร้อนจัด ทุกเช้าเขาจะใช้เวลาประมาณ 25 นาที ในห้องน้ำเล็กๆ ที่ไม่มีการระบายอากาศรายล้อมไปด้วยหมอกหนาแน่น เหมือนอยู่ในก้อนเมฆข้อ เขาอ้างว่ามันช่วยเรื่องโรคข้ออักเสบของเขา แต่เช้าวันหนึ่งภรรยาของเขาได้ยินเสียงดัง และพบเขานอนอยู่บนพื้น เกือบหมดสติ ริมฝีปากของเขาเป็นสีม่วง เนื่องจากการขาดออกซิเจน ที่โรงพยาบาล เรารู้ว่ามีลิ่มเลือดขนาดเล็กหลายก้อนก่อตัวขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ขาดออกซิเจนนั้น การโจมตีที่เงียบงันเหล่านี้ เริ่มทำลายเนื้อเยื่อสมองของเขา โทมัสรอดชีวิต แต่ความจำของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หมอกที่ดูเหมือนผ่อนคลาย แท้จริงแล้วกำลังทำให้สมองของเขาขาดอากาศหายใจ นี่คือความจริงที่เกือบไม่มีใครรู้เกี่ยวกับไอน้ำในห้องน้ำ มันไม่ใช่แค่ความร้อน แต่เป็นการลดลงของออกซิเจนที่ไปถึงสมองทีละน้อย ทุกนาทีที่คุณติดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ชื้นนั้น คืออีกนาทีที่การไหลเวียนโลหิตที่เสื่อมสภาพของคุณ ต้องต่อสู้ เพื่อนำออกซิเจนที่สำคัญ ไปยังอวัยวะที่สำคัญที่สุดของคุณ ดังนั้นอาบน้ำให้น้อยกว่า 10 นาที และตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการระบายอากาศที่ดีเสมอ เปิดหน้าต่างหรือเปิดพัดลมดูดอากาศ อย่าขังตัวเองอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยไอน้ำโดยคิดว่ามันไม่เป็นอันตราย เพราะความเสียหายเกิดขึ้นอย่างเงียบๆจนกว่าจะสายเกินไป และถ้าคุณคิดว่ามีเพียงการอาบน้ำร้อน และมีไอน้ำเท่านั้นที่อันตราย โปรดรับฟังความเสี่ยงของการอาบน้ำเย็น นิสัยอันตรายข้อที่ 4 การสัมผัสกับน้ำเย็นอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะในตอนเช้า ทุกวันนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เห็นผู้คนที่ตื่นเต้นกับการอาบน้ำเย็น ผู้มีอิทธิพลด้านฟิตเนส กูรูด้านสุขภาพ และแม้แต่แพทย์บางคนก็แนะนำให้ปลุกร่างกายสำหรับผู้ที่อายุ 20 กว่า และมีหลอดเลือดที่ยืดหยุ่น มันอาจได้ผล แต่สำหรับผู้สูงอายุเกิน 60 ปี ที่มีหลอดเลือดที่แข็งกว่า และหัวใจที่ไม่แข็งแรงเท่าเดิม การเปลี่ยนแปลงของความเย็นอย่างกระทันหันนี้ อาจเป็นกับดักที่อันตรายถึงชีวิต เมื่อน้ำเย็นสัมผัสกับผิวหนัง หลอดเลือดจะหดตัวอย่างกระทันหัน เป็นการตอบสนองตามธรรมชาติของความเย็น เหมือนกับการเบรกกระทันหันในรถที่วิ่งด้วยความเร็วสูง ความดันโลหิตจะพุ่งสูงขึ้น บางครั้ง 40 หรือ 50 จุดในไม่กี่วินาที ถ้าหลอดเลือดของคุณแคบอยู่แล้วเนื่องจากการสะสมของคอเลสเตอรอลหรือแข็งตัวตามอายุ การเพิ่มขึ้นของความดันอย่างรวดเร็วนี้ อาจทำให้เกิดการฉีกขาดเล็กๆ ที่ผนังหลอดเลือด ร่างกายทำอย่างไรมันสร้างลิ่มเลือดเพื่อซ่อมแซมความเสียหาย แต่ลิ่มเลือดเหล่านั้นสามารถหลุดออกและเดินทางตรงไปยังสมองได้ ผมจะไม่มีวันลืมเจมส์ชายวัย 68 ปี ผู้ภาคภูมิใจในสุขภาพของตัวเอง หลังจากดูรายการที่ยกย่องการบำบัดด้วยความเย็น เขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทุกเช้าด้วยการอาบน้ำที่เย็นจัด มันทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวา เขาบอก เป็นเวลาหลายสัปดาห์ ดูเหมือนจะไปได้ดีจนกระทั่งวันจันทร์วันหนึ่งภรรยาของเขาได้ยินเสียงดัง และพบเขาเป็นลมอยู่ในห้องอาบน้ำ เมื่อเจ้าหน้าที่พยาบาลมาถึง เจมส์ไม่สามารถขยับร่างกายซีกซ้ายได้ เขาพูดติดขัด ใบหน้าของเขาตกไปด้านหนึ่ง การสแกน CT แสดงให้เห็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ภาวะหลอดเลือดสมองขนาดใหญ่เกิดจากลิ่มเลือดที่ก่อตัวขึ้น ในระหว่างที่ความดันพุ่งสูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงของความเย็นที่เขาคิดว่าทำให้มีพลังกลับทำลายผนังหลอดเลือดที่บอบบางของเขา ลิ่มเลือดเดินทางถึงสมองภายในไม่กี่นาที ชายที่แค่อยากจะรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น เกือบจะสูญเสียชีวิตไป นี่คือความย้อนแย้งที่โหดร้ายของการอาบน้ำเย็นในผู้สูงอายุ สิ่งที่ให้พลังงานแก่ร่างกายที่อ่อนเยาว์อาจเป็นโทษสำหรับหลอดเลือดที่อ่อนแอ เมื่ออายุ 70 ปี หลอดเลือดของคุณไม่สามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างกระทันหันได้ ถ้าคุณต้องการทำให้ร่างกายสดชื่น ให้เริ่มต้นทีละน้อย ใช้น้ำอุ่น และค่อยๆทำให้น้ำเย็นลง อย่าสัมผัสกับอุณหภูมิที่สูงเกินไปอย่างกระทันหัน และแม้ว่าความเย็นจะเป็นอันตราย คุณอาจจะประหลาดใจกับความผิดพลาดสุดท้ายที่ผู้สูงอายุนับล้านทำทุกคืนโดยไม่รู้ตัว ความผิดพลาดที่ปูทางไปสู่ภัยพิบัติ ในขณะที่พวกเขานอนหลับ นิสัยอันตรายข้อที่ 5 อาบน้ำดึกเกินไปก่อนนอน นี่อาจเป็นความผิดพลาดที่พบได้บ่อยที่สุด และยังเป็นอันตรายที่สุด เพราะมันเกิดขึ้นในขณะที่เรานอนหลับ เมื่อเราอ่อนแอที่สุด และไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้สำหรับผู้สูงอายุนับล้านคน การอาบน้ำอุ่นก่อนนอน เป็นพิธีกรรมที่สมบูรณ์แบบในการปิดท้ายวัน บ้านเงียบสงบ ความเครียดหายไป และน้ำอุ่นนั้นดูเหมือนเหมาะสำหรับการผ่อนคลาย เป็นช่วงเวลาแห่งความสบายที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย แต่ความเสี่ยงอยู่ที่นั่น นิสัยนี้สามารถสร้างกับดักเงียบๆเพื่อให้คุณประสบภาวะหลอดเลือดสมอง ในขณะที่คุณกำลังฝัน เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณ เมื่อคุณอาบน้ำดึกเกินไป อุณหภูมิภายในร่างกายของคุณสูงขึ้น ในขณะที่นาฬิกาชีวภาพของคุณ หรือจังหวะชีวิตประจำวัน พยายามทำสิ่งที่ตรงกันข้ามทำให้คุณเย็นลงเพื่อการนอนหลับ ความขัดแย้งนี้ทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานหนักเกินไป น้ำร้อนจะขยายหลอดเลือดนำเลือดไปยังผิวหนัง และนำออกจากอวัยวะที่สำคัญ และในขณะที่ร่างกายพยายามทำให้ตัวเองเย็นลง คุณจะสูญเสียของเหลวผ่านการขับเหงื่อแม้ว่าคุณจะไม่สังเกตเห็นก็ตามสำหรับร่างกายที่อ่อนเยาว์มันสามารถจัดการได้สำหรับผู้ที่อายุเกิน 60 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพวกเขาใช้ยาลดความดันโลหิต หรือยาขับปัสสาวะ การรวมกันนี้อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ภาวะขาดน้ำบวกกับความดันโลหิตต่ำในเวลากลางคืน เมื่อคุณขาดน้ำเลือดจะข้นขึ้นและไหลช้าลงผ่านหลอดเลือดที่แข็งอยู่แล้ว ในระหว่างการนอนหลับ การไหลเวียนที่ลดลงนี้สร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับลิ่มเลือดที่สามารถไปอุดตันหลอดเลือดสมองและทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองในขณะที่คุณหมดสติ เรื่องราวหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุดคือเรื่องราวของโดโรธีผู้หญิงวัย 82 ปีที่อาศัยอยู่คนเดียว ทุกคืนเวลา 23 น.เธอจะอาบน้ำอุ่นเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบของเธอ หลังจากดูแลครอบครัวมาทั้งวัน เช้าวันหนึ่ง ลูกชายของเธอโทรหาเธอ และสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ โดโรธีมีปัญหาในการพูด เมื่อเขามาถึงบ้านของเธอ เขาพบเธอนั่งอยู่บนโซฟา สับสน ไม่สามารถขยับมือขวาได้ ที่โรงพยาบาล เราค้นพบว่าเธอมีภาวะหลอดเลือดสมองในเวลากลางคืน การทดสอบแสดงให้เห็นว่าเธอมีภาวะขาดน้ำและความดันโลหิตของเธอยืนยันสิ่งที่พวกเราสงสัย การอาบน้ำนั้นที่ดูเหมือนจะช่วยให้เธอผ่อนคลาย ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับลิ่มเลือดที่จะก่อตัวขึ้น ในขณะที่เธอนอนหลับโดโรธีรอดชีวิต แต่ไม่สามารถกลับมาเป็นอิสระได้อย่างสมบูรณ์ กิจวัตรที่เธอคิดว่ามีประโยชน์แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่พรากอิสรภาพไปจากเธอ ดังนั้นโปรดให้ความสนใจ สมองที่สูงอายุของคุณ ไม่สามารถจัดการกับการเปลี่ยนแปลงของการไหลเวียนโลหิตได้ดีเหมือนเมื่อก่อน ในเวลากลางคืนเมื่อความดันลดลงตามธรรมชาติ และร่างกายของคุณกำลังซ่อมแซมตัวเอง ความเครียดเพิ่มเติมจากการอาบน้ำตอนดึกอาจมากเกินไป ถ้าคุณชอบอาบน้ำในตอนกลางคืน ให้อาบน้ำก่อนหน้านั้น ไม่ควรเกิน 20 นั้นให้เวลาแก่ร่างกายของคุณ ในการปรับสมดุลก่อนนอนและอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอหลังอาบน้ำปกป้องสมองของคุณในช่วงเวลาที่เปราะบางเหล่านี้ เพราะภาวะหลอดเลือดสมองในเวลากลางคืนนั้นโหดร้ายที่สุด มันขโมยอนาคตของคุณไป ในขณะที่คุณกำลังฝันถึงมัน วิธีอาบน้ำอย่างปลอดภัย หลังจากอายุ 60 ปี หลังจากที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับนิสัยอันตรายทั้ง 5 เหล่านี้ เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกกลัวหรือท่วมท้น ผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น เป้าหมายของผมคือ การให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่สามารถช่วยชีวิตคุณได้จริง ๆ ความจริงนั้นง่าย แม้จะน่ากังวล การมีอายุมากขึ้นเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง หัวใจของคุณไม่ได้เต้นด้วยความแรงเท่าเดิม หลอดเลือดของคุณแข็งตัวมากขึ้น ไตของคุณกรองช้าลง ร่างกายของคุณตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแตกต่างกัน และสมองของคุณขึ้นอยู่กับความสมดุลที่ละเอียดอ่อนของออกซิเจน การไหลเวียนของเลือด และความดันที่คงที่ แม้แต่สิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันอย่างการอาบน้ำก็สามารถทำให้ทุกอย่างผิดเพี้ยนได้ ถ้าเราไม่ใส่ใจเรื่องเวลา อุณหภูมิ และระยะเวลา นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นอย่างแท้จริง ในหลายกรณีของภาวะหลอดเลือดสมอง ที่ไม่ได้เกิดจากปัจจัยเสี่ยงที่ชัดเจน แต่เกิดจากนิสัยที่เราไม่เคยคิดว่าอันตราย ข่าวดีคือ ความรู้คือพลัง ด้วยการปรับเปลี่ยนง่ายๆในวิธีการเวลาและสถานที่ที่คุณอาบน้ำคุณสามารถปกป้องตัวเองจากความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่เหล่านี้ได้คำแนะนำที่สำคัญนะ ระยะเวลา อย่าอยู่ในห้องอาบน้ำนานเกิน10นาที อุณหภูมิ หลีกเลี่ยงอุณหภูมิ ที่สูงเกินไป เลือกน้ำอุ่น ที่ไม่ทำให้ระบบของคุณต้องทำงานหนัก เวลาอย่าอาบน้ำทันทีหลังรับประทานอาหารหรือหลังทานยาการระบายอากาศตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการระบายอากาศเปิดหน้าต่างหรือเปิดพัดลมดูดอากาศตอนกลางคืน อาบน้ำให้เร็วขึ้นในตอนเย็นเพื่อให้เวลาร่างกายของคุณฟื้นตัว และทรงตัวก่อนนอนให้ความสนใจกับสัญญาณเตือนอาการเวียนศีรษะอ่อนแรงกระทันหันการมองเห็นไม่ชัด ไม่ใช่อาการของวัยแต่เป็นคำเตือนที่ชัดเจนว่าสมองของคุณกำลังมีความเสี่ยงชีวิตสามารถเปลี่ยนไปได้ในพริบตาถ้าลิ่มเลือดไปอุดตันในที่ที่ไม่ถูกต้องอิสรภาพที่สูญเสียไปในไม่กี่วินาที คำพูดที่ถูกขโมยไปในคืนเดียวผมยังเห็นอีกด้านหนึ่งการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในความตระหนักรู้การเคารพขีดจำกัดของร่างกายและการปรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในกิจวัตรช่วยให้มีอายุมากขึ้นอย่างแข็งแรงปลอดภัยและเป็นอิสระได้นานขึ้นมาก ดูแลตัวเองให้ดี ร่างกายของคุณมีค่า และการอาบน้ำถ้าคุณทำด้วยความระมัดระวัง สามารถเป็นช่วงเวลาของการดูแลตัวเองไม่ใช่อันตรายที่ซ่อนอยู่